กยศแจ้งเตือนผู้กู้ยืมที่เบี้ยวจ่ายหนี้และโอนทรัพย์สินหนีการบังคับคดีมีโทษหนักถึงขั้นจำคุก กองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศย้ำเตือนว่าการเบี้ยวหนี้โดยโอนทรัพย์สินไปให้ผู้อื่นโดยมีเจตนาไม่ให้กยศได้รับชำระหนี้นั้นนอกจากกยศจะสามารถยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอเพิกถอนการโอนทรัพย์สินนั้นได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สองสามเจ็ด แล้วผู้กู้ยืมเงินยังอาจมีความผิดทางอาญาฐานโกงเจ้าหนี้ซึ่งมีระวางโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามห้าศูนย์ ซึ่งกำหนดว่าผู้ใดเพื่อมิให้เจ้าหนี้ของตนหรือของผู้อื่นได้รับชำระหนี้ทั้งหมดหรือแต่บางส่วนซึ่งได้ใช้หรือจะใช้สิทธิ์เรียกร้องทางศาลให้ชำระหนี้ย้ายไปเสียซ่อนเร้นหรือโอนไปให้แก่ผู้อื่นซึ่งทรัพย์ใดก็ได้แกล้งให้ตนเองเป็นหนี้จำนวนใดอันไม่เป็นความจริงก็ดีต้องโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับนอกจากนี้ผู้ที่ให้ความช่วยเหลือให้ความสะดวกในการกระทำความผิดย่อมเข้าข่ายผู้สนับสนุนซึ่งจะมีความผิดและได้รับโทษทางอาญาเช่นกันนะครับโดยที่ผ่านมามีผู้กู้ยืมได้ดำเนินการดังกล่าวซึ่งกยศได้ดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและอาญาในความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ไปแล้วกว่า สี่สิบ รายนะครับเพราะฉะนั้นเป็นหนี้กยศเป็นผู้กู้ยืมก็ต้องชำระหนี้ตามกฎหมายนะครับถ้ามีปัญหาก็ไปเจรจาประนอมหนี้ไกล่เกลี่ยยืดเวลาได้ซึ่งก็พร้อมผ่อนผันให้กับลูกหนี้กยศทั่วประเทศครับ